สะดวกค่ะ
ครับ
ค่ะ หนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันดีๆของเราอีกวันหนึ่งนะคะ หลายท่านอาจจะ มาไกลสักหน่อยละหลายท่านก็คงจะเป็นท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามายินดีต้อนรับท่านใหม่ทุกๆท่านนะคะวันนี้เรามีผู้ร่วม เข้าประชุมในห้องนี้16คนด้วยกันนะคะไม่ทราบว่าใครพร้อมที่จะแบ่งปันวันนี้เป็นคนแรกเชิญเลยค่ะ ถ้าเกิดยังไงรับรางวัลที่ดร.ซันนี่นะคะ
<chuckles>
<laughs>
ได้เลยครับ
เชิญค่ะใครพร้อมเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านดรสวัสดีค่ะท่านอาจารย์นะคะ วันนี้กุ้งตื่นเต้นนะคะ อยาก แชร์นะคะ ในส่วนของกุ้งวันนี้นะคะ ก็ วันอาทิตย์ที่ 5 นะคะ ของกุ้งก็จะอยู่ที่ครั้งที่110เพราะกุ้งเริ่มทำมาตั้งแต่วันที่ 17 ตุลานะคะ ตรงนี้นะคะ วันนี้กุ้งเพิ่มรายชื่อได้ 2 คนนะคะ พอดีเรา เขาเรียกอะไรนะคะ ที่ว่าแชร์ในทำ story อะค่ะ พอดีมีน้องมากดพอดีนะคะ เราก็เลย รับเป็นเพื่อนนะคะแล้วไม่ใช่ค่ะ ทักไปใน Messenger นะคะ ก็เลยได้คุยกับน้องนะคะ ก็เป็นอะไรที่ ความสม่ำเสมอที่เราสร้างตัวตนในออนไลน์นะคะ ก็คือได้เพิ่มมานะคะ คนนี้บางทีเราอาจจะนึกไม่ถึงเขาแล้ว เขาทักมาพี่กุ้งเลยเราก็ดีใจรีบ ตอบกลับไปเลยนะคะ แล้วสิ่งที่ได้ก็อยากจะแชร์อย่างที่ท่านดรบอกเมื่อเช้านะคะ ช่วงแรกนะคะ ที่กุ้งทำกุ้งทาน high dose จริงๆค่ะ ก็คือวันละ5คน10คนเราทักไปนะคะ สถิติที่ได้นะคะก็คือก็จะประมาณ 5% 10% ที่ตอบกลับนะคะ กุ้งก็จะเจอหมดเลยนะคะ ก็คือปฏิเสธจีบบ้างก็มีนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราสวยเขาจะจีบก็ปล่อยให้เขาจีบไปนะคะ เราก็ค่อยว่าอีกทีนึงเราก็บล็อกก็ได้ถ้าเราไม่พอใจตรงนั้นนะคะ ยกนิ้วให้ก็เยอะนะคะ เงียบจะเยอะมากที่สุดนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติของสถิตินะคะ ถามว่าเราทำมา110วัน ผลตอบรับกุ้งบอกว่ามาถูกทางดีแบบเยี่ยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เครื่องมือที่ใช้ในห้องA Better Me ก็สุดยอดนะคะ PVS แล้วก็ในโน้ตของห้องพี่หมีเนาะ Operation 25 ITT นะคะ ถ้าเพื่อนๆสะดวกว่างกุ้งก็อยากเรียนเชิญให้ฟังวันละคลิปก็ได้นะคะ ช่วงแรกกุ้งฟังจริงๆนะคะ เพราะว่าเรากุ้งมาจากไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ต้องขอบคุณห้องนี้ แล้วที่สำคัญ ที่ขาดไม่ได้นะคะ จะทำทันไม่ทันกุ้งก็ต้องเข้ามานะคะ มารับพลังแล้วก็ มารับพลังจากเพื่อนๆแล้วก็ช่วงที่แชร์ประสบการณ์นะคะเราจะได้รับอะไรที่มากที่สุดนะคะเพราะว่าแต่ละคนจะเจอแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็สคริปต์ก็เหมือนกันเราก็จะเลือกใช้ว่าคนไหนเพราะเรารู้แล้วว่าเครื่องมือ ITT คืออะไรนะคะไม่ว่าจะเชิญคลิปไหนเรารู้แล้วนะคะแล้วก็เครื่องมือสคริปต์เราก็เอามาปรับใช้กับแต่ละคนที่เราจะส่งให้แล้วก็ฟังเขาให้มากๆนะคะแล้วก็ตอบคำถามทำทุกวันนะคะทำให้มากพอนะคะเดี๋ยวเราก็จะเจอ ช่องทางและสิ่งที่ดีๆสำเร็จเป็นโปรสิบทุกท่านแน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้กดหัวใจให้น้องกุ้งเลยค่ะเยี่ยมยอดมากๆเลยใครที่เข้ามาวันนี้เป็นวันแรกนะคะคงรู้ว่าห้องนี้เป็นห้องที่วิเศษเป็นห้องที่แบบว่าจะเติมพลังใจให้กับเราได้อย่างยิ่งเลยนะคะขอบคุณน้องกุ้งมากๆเลยค่ะโอ้โหฟังแล้วก็แบบขนลุกเลยนะคะมีพลังไปจนถึงแบบ365วันเลยค่ะค่ะค่ะขอบคุณนะคะน้องกุ้งเชิญท่านต่อไปค่ะ ท่านต่อไปใครยกมือเอ่ย อุ้ยยกแย่งกันหลายคนเลยค่ะน้องจิไหมคะ
สวัสดีค่ะ พี่พรกมล
อ๋อคุณมาศเชิญค่ะขอบคุณค่ะน้องค่ะ
วันนี้มาดก็ จะมาแชร์นะคะ ขออนุญาตแชร์เพราะว่า วันนี้ได้ทำไปแค่3คน เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์เนาะหลานก็จะกวนๆหน่อย <laughs> แล้วก็เมื่อวานมาดก็ไม่ได้ทำเพราะว่าไปสถานธรรม แต่ว่า เห็นมีคนตอบมา2คนก็เลยเข้าไปดูเมื่อคืนค่ะ ก็จะกลุ่มในคนรักสุขภาพ เขาบอกว่าเขาอยู่คลินิกแพทย์แผนไทย เขา เข้ามาในกลุ่มนี้ก็เพื่อแบบว่าแบ่งปันคนรักสุขภาพ บ้านก็เลยบอกว่า อ๋อ ขอบคุณค่ะ พอดี พี่ ดูแลสุขภาพด้วยการ activate ยีน เขาก็เลยบอกว่ามันเป็นยังไงเหรอคะ ขออนุญาตดูข้อมูลก็เลยส่งข้อมูลไปให้เขาดู แต่ว่าเขาก็ยังไม่ตอบกลับมาค่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ อยู่ในกลุ่ม ที่แบบว่า ปวดเข่า เขาก็ บอกว่าเข้ามาเพื่อ ศึกษาข้อมูล แล้วก็ดูแลตัวเองไม่อยากเสียตังค์ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่มันก็ยังไม่ได้ส่งข้อมูลอะไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
แล้วก็ บ้านลองทำ TikTok ลองทำดูเพราะว่าฝึกดูยังไม่นั่นก็ เมื่อวานนี้ก็มีคนเข้ามาเกือบ100นะคะ แต่ว่าก็บางคนก็มาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
<laughs> ก็เหมือนบอกว่า บางคนก็เข้ามาเชิญชวนไปแบบว่าไปขายของ บางคนก็ชวน ในทางไม่ดีอะค่ะ ก็อันไหนไม่ดีก็ มันก็บล็อกไป แล้วก็ ตอนนี้ก็กำลังฝึกอยู่ว่าจะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้พูดอะไรเยอะแค่โพสต์รูปตัวเอง แล้วก็รูปสินค้านิดหน่อย ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพื่อนเมื่อวานเพื่อนก็บอกอยู่ว่า เห็นใน TikTok ขายอะไรเหรอที่ไปสถานธรรมเมื่อวานนะ ก็จะลองพยายามทำตรงนี้ดูค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มมีช่องทางแล้วใช่ไหมคะน้องมาศเริ่มจากคุณตรีเพชรใช่ไหมคะเนี่ย คุณตรีเพชรเป็นแรงบันดาลใจของพวกเราในห้องนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
TikTok นะคะ ได้ผลนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็เก่งมากแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ส่งไปตอบกลับมา2คนก็โอเคค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เชิญน้องจิค่ะ น้องจิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านดร สวัสดี เห็นแวบๆนะคะ ท่าน MD แล้วก็ พี่พรกมลแล้วก็ทุกท่านค่ะ อยากจะบอกว่าตื่นเต้นค่ะ
สวัสดี
เราใช้ Power Hour เนี่ยค่ะ บางทีหนูก็จะพูดว่า ท่านเราแปลกกับเรานะ เราได้เจอเพื่อนๆ แล้วก็ท่านดรทุกวันเลย คือชมห้องนี้ให้เยอะๆค่ะ แล้วก็ทำยังไง ถึงจะเข้าเป็น อ๋อ พอดีหนูก็ไม่ค่อยคล่องนะคะ แต่ว่าถ้าอยากเจอตัวเป็นๆแล้วท่านจะสอนให้ หนูยังรู้ว่า ข้อมูลกับ ตรงๆเลยนะคะ หนูเข้าไม่เป็น หนูสอนไม่เป็นหรอก ต้องไปเอาข้อมูลที่บริษัทค่ะ หนูก็เลย ทำแบบ ไม่ค่อยเป็น แล้วก็ไปเชิญเข้าไปที่บริษัท แล้วก็ไปถามพี่คนนั้นนะ ไปถามคุณเก๋ก็แนะนำมาทีละข้อทีละข้อค่ะ เรา เอาอาศัยที่ว่าเราไม่มีบอกว่าไม่มีความรู้ สอนไม่เป็น นอกจากจะไปเจอท่านดรนะ อย่างยกตัวอย่างนะคะ พี่อีทเมื่อวานบอกเนี่ยกะจะมาเจอท่านดรใช่เพราะน้องจีบอกว่า น้องจีบอกว่าเนี่ยเขาก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน ก็เลยอยากจะมาเจอไง หนูก็เลย อ๋อขอโทษค่ะ คำไม่ดี <laughs> หนูก็เลย เชิญเข้าไปบริษัทอะค่ะ คืออย่างเงี้ยแบบว่าชนเลยดีกว่าค่ะ ก็เป็นจิตอาสาทุกเรื่อง แต่ ขอยกเว้นเรื่องสตังค์เนาะ เราน้อยอยู่ ก็เลยแบบเนี้ยค่ะ ก็ คำแนะนำจากท่านแล้วก็เชิญเข้าไปอะค่ะ อาสาหนูจะไปรับนะคะ ท่าน อย่างเช่นเขาบอกว่า ลูกโซ่หรือเปล่า อ๋อนี่แหละค่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันโซ่แบบไหน หนูก็ไม่เคยเหมือนกันค่ะ ก็เลยว่าเนี่ยค่ะ เชิญก็เข้าใจค่ะ ช่วยกันที่บริษัทนะคะ ขอขอบคุณน้องฟ้า ขอขอบคุณน้องอะไรเนาะ น้อ
มิ้วเหรอคะ
งเล็กนะคะ น้องมิ้วค่ะ โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ แล้วก็ท่านโอมก็ดีค่ะ ทั้งบริษัทเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มีความอบอุ่นทำคนเดียวเหงาค่ะ ขอบคุณห้อง Power Hour นะคะ ได้แล้วได้ทุกวันตื่นเต้นทุกวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะน้องจิมาแบบใสๆเลยนะคะพวกเรากดหัวใจให้น้องจิด้วยนะคะโอ้โหพี่ฟังน้องจิทุกวันนี้พี่รู้สึกว่าแบบโอ้โหเราอ่ะจะไป เราน่ะต้องยิ่งแบบต้องยิ่งทำเลยค่ะน้องจิเขาขนาดเขายังบอกเขาไม่รู้เรื่องนะแต่เขามาแบบแรงมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนต้องช่วยกันนะคะช่วยกันเป็นพลังซึ่งกันและกันทำทุกวันค่ะขอบคุณน้องมากเลยค่ะเชิญค่ะเห็นพี่สุวรรณีมาหน้าใสอีกแล้วอิจฉาจริงๆเชิญค่ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อวานเป็นวันเมื่อวานเนี่ยเป็นวันเขาเลี้ยงรุ่น เราก็ไม่ได้ตอบตกลงกับเขามานานแล้วนะคะเขาก็บอกเอาไปก็ไปตัดสินใจไปดูว่าเพื่อนสุขภาพดีอย่างไรบ้างร่ำรวยก็ไปถึงไหน ก็เลยไปเข้างานเขา ก็มีทั้งคือก็หลากหลายเนาะ ก็ได้เยอะมากเลย แล้วก็ทีนี้เราก็ไปดูข้อมูลเขาแล้วแหละก็ไปตามดูไปเฮฮาสนุกสนานค่ะ ก็ได้บรรยากาศกลับมาใส่ชุดนักเรียนต่อเลย <laughs> ทีนี้ก็เราก็วันนี้หาคนมาได้สองท่านนะคะ แล้วก็ ยังไม่ได้ส่งค่ะ แล้วก็หาแล้วก็มีเพื่อนคนเก่าที่เมื่อวาน คุยมาก็คุยกันอยู่ระหว่างวันอยู่ค่ะ แล้วก็ไปเจอกันที่งานนั่นแหละ <laughs> เมื่อคืนที่ไปเจอกันที่งานนั่นแหละก็โอเค ก็สนุกสนานกันไปแล้วก็ มาทำเรื่อง Facebook แล้วก็ทำวันนี้วันพระ แล้วก็ บรรยากาศก็ธรรมชาติของเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทำของเราไป แล้วก็จะบอกว่าได้พลังจากห้องนี้ค่ะ ที่กล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกเนี่ยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะเห็นแล้วไม่แน่ใจค่ะพี่จิพี่สุวรรณีคะมีเพื่อนทักหรือเปล่าว่าพี่น่ะอายุเท่าไหร่ น้อยกว่าเขาหรือเปล่าคะ
เขาก็บอกว่าเหมือนเดิมเลยเหมือนสมัยเด็กๆเขาว่าอย่างนั้นเลยโอ้ขอบคุณมากนะคะ
ขนาด60กว่า60เท่าไหร่คะพี่โทษค่ะ
63ค่ะ
เห็นไหมหน้าใสใสมากเลยค่ะโอเคพี่นะเราต้องไปทักทายเพื่อนๆนะคะเพื่อจะขายตัวเองว่าเห็นไหมเราสวยแล้วตอนนี้นะคะขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณมากค่ะ
เชิญค่ะท่านต่อไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญท่านต่อไปได้เลยนะคะ พี่พรศรีคะ สะดวกไหมคะพี่ สะดวกเปล่าคะพี่ต้นค่ะพี่ต้น พี่ต้นไม่สะดวกเหรอคะ ถ้าพี่ต้นไม่สะดวกขอพี่พันธ์ก่อนนะคะถ้างั้น วันนี้นะคะก็ได้รายชื่อไปทั้งหมด7รายชื่อค่ะแล้วก็ที่ติดตามไป3รายนะคะที่ส่งเพิ่มไปคนใหม่เนี่ย2รายดูที่เขา active อะค่ะถ้าเขาไม่ active เราก็จะไม่ส่งเพราะเดี๋ยวเขาจะไม่อ่านอะไรกับเรานะคะก็คือมีเคสหนึ่งค่ะก็เป็นอะไรที่แบบว่า ไปเดินห้างวันนั้นค่ะแล้วก็ไปซื้อเครื่องสำอาง แล้วก็เขาบอกว่า แล้วพี่ไม่เอาเครื่องสำอางตัวนี้แล้วเหรอชุดบำรุงเนี่ยบอกว่าอ๋อเดี๋ยวนี้พี่ไม่ขอรับเครื่องชุดบำรุงตรงนี้แล้วนะคะพอดีพี่มีตัวใหม่ที่มันดีกว่าแล้วอะแล้วก็น้องดูคลิปนี้หน่อยไหมดูซิตัวเนี้ยมันทาขนมปังเนี่ยนะ แล้วก็เอาเข้าไปปิ้งเนี่ยลองคิดดูออกมามันยังไม่ไหม้เลยน้องคิดว่ามันแบบมหัศจรรย์ไหมล่ะไหนไหนพี่ส่งให้หนูหน่อยสิโอเคส่งปุ๊บก็บอกว่าตัวนี้ใช้กับแผลได้ด้วยนะดีมากเลยเนี่ยพี่เอามาใช้ทาแผลให้ลูกสาวด้วยแล้วก็พี่ก็ใช้ด้วยตรงที่แบบแผลเป็นอะไรเงี้ยค่ะเหรอหนูจะใช้ได้ไหมเนี่ยพี่สาวหนูเขาผ่าตัดหน้าท้องเนี่ยผ่าตัดหน้าท้องอะไรคะน้องเป็นเนื้องอกค่ะในมดลูกแต่ว่าเช็คแล้วไม่มีเนื้อร้ายค่ะบอกโอ้สุดยอดมากเลยค่ะตัวนี้เลิศมากเลยถ้าไงเดี๋ยวพี่ค่อยส่งข้อมูลเพิ่มให้หนูนะแล้วก็ให้หนูดูนะคะแล้วก็ follow เขาไปปรากฏว่า ดูไปแล้วยัง พี่หนูยังดูไม่ละเอียดบอกรีบดูเลยถ้าน้องอยากได้ให้พี่สาวหนูหายเร็วๆแล้วก็เป็นผลประโยชน์กับตัวหนูอย่างสูงสุดหนูรีบดูเลยค่ะค่ะหนูจะรีบดูเลย โอเคนะคะเดี๋ยวค่อยตามต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ ยังไงคือเราทำได้ทุกที่ค่ะทุกที่จริงๆเลยนะคะไม่ว่าจะที่ไหนส่วนเรื่องการโพสต์วันนี้นะคะก็จะจำคำน้องแอมนะคะวันนี้น้องแอมไม่มาก็แทนน้องแอมไปนิดนึงนะคะที่บอกว่า คงในโลกนี้นะคะคงไม่มีใครปฏิเสธอยู่3เรื่องก็คือเรื่องเวลาที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ สุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็เงินที่พอกพูนนะคะก็อันนี้วันนี้จะโพสต์เพื่อที่หาแนวร่วมค่ะถ้าใครที่เขามีแนวคิดอย่างนี้วันรุ่งขึ้นเราก็จะตอบไปเลยว่าสนใจใช่ไหมทั้ง3เรื่องนี้ถ้าสนใจคุยกันได้นะคะโอเคค่ะวันนี้ทำครบกระบวนการทั้ง3ค่ะขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะเชิญท่านต่อไปได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมคุณต้น
มีเวลาอีก 5นาทีค่ะเชิญค่ะพี่ต้น
ก็ยังอยู่ในขบวนการค้นหาคนที่ใช่นะครับถึงว่าที่เราทำผ่านมาบางวันจะมีคนตอบรับมาแต่ยังไม่ใช่เนี่ยเราก็โฟกัสที่เป้าหมายความสำเร็จอย่างเดียวนึกถึงว่าเราจะได้อะไรตรงมีสติ ตั้งรับว่าเราจะได้รับอะไร มากมายมหาศาลถ้าเราได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจ Life Vantage นะครับ อิสรภาพทั้งการเงินอิสรภาพทางด้านเวลาแล้วก็การมีสุขภาพที่ดีหน้าตาดูอ่อนเยาว์ลงย้อนวัยนะครับเป็นนวัตกรรมที่ทำให้สุขภาพเราดีและมีความสุขมีทั้งเงินมีทั้งทองมีทั้งเวลาเนี่ยมันยิ่งกว่าปัญหาที่เราเจอนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยใช้ค่าสถิติทำเยอะๆก็จะมีคนตอบรับเองเราไม่ได้สนใจคนที่ปฏิเสธนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ใช่ระบบจะคัดกรองทิ้งไป ส่วนคนที่ใช่เข้ามาแล้วเขาก็จะต้องเข้ามา ในธุรกิจ Life Vantage แน่นอน ก็มองหาคนที่ใช่ถ้าพบสัก 20 คนนะครับ ถึงจะใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ยเชื่อว่าความสำเร็จที่ได้เนี่ยมันคุ้มค่ามหาศาลครับ อยากให้พวกเราอดทนนะครับ มุ่งมั่นแล้วก็มาร่วมปฏิบัติการด้วยกันวันนี้ผมเข้ามา late นะครับ ต้องเกือบ20 กว่านาทีจะ 30 นาที เพราะทำงานเพลินเมื่อวานนี้มีพายุฝนเข้ามานะครับ มันหอบทั้งดินใบไม้อะไรเข้ามาในบ้านนี่บ้านแย่เลยครับ รอบบ้านเราก็ไปดูแลตรงนั้นก็เพลินไป แต่ว่าเราตั้งใจว่าต้องทำให้ได้วันละ10 ชื่อยังไงก็ทำนะครับ ระหว่างที่คนแชร์กันเนี่ยผมก็ทำส่งสคริปต์ไป10 ชื่อถึงยังไม่มีตอบมาทันทีก็รอว่าจะต้องมีใครบางคนที่เขาสะดุดเรา แต่ว่ามีบางคนนะครับที่เขาปฏิเสธหรือว่ายังไม่ตอบรับว่ายังไม่สนใจ แต่เขามากดไลค์มาส่องไลน์เราอยู่ส่อง Facebook เราอยู่ตลอดนะครับ เพราะนั้นเราต้องทำหน้าตา Facebook ให้เราดูดีนะครับ เปลี่ยนโปรไฟล์หรือลงเนื้อหาที่มีประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณค่ะพี่ต้นค่ะเป็นพลังอย่างยิ่งเลยนะคะมาช้าก็ดีกว่าไม่มานะคะพี่ยินดีค่ะ มาได้ตลอดเลยค่ะยังไงใจเราก็อยู่กับห้องนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะพี่ค่ะ เชิญน้องอเล็กค่ะ สวัสดีค่ะน้องอเล็กเปิดไมค์ด้วยค่ะ ค่ะน้อง
สวัสดีอาจารย์กมลครับสวัสดีท่านดรซันนี่และสมาชิกทุกท่านในห้องเรียนครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เมื่อวานก็ได้ทำ ITT เข้าไปในกลุ่ม สมาชิกคนรักสุขภาพเพื่อตัวเอง ก็ทำไป9รายครับ มีตอ
อืม
บกลับมา2รายครับรายแรกตอบมาว่า สวัสดีค่ะ มีคนสอบถามข้อความแบบเดียวกันนี่มาหลาย คนเลยนะคะก็ตอบคล้ายๆกันค่ะ ดูไปเรื่อยเปื่อยค่ะเผื่อจะได้เจอคนในแนวเดียวกันคนรักสุขภาพ ที่ไม่ชอบใช้สารเคมีประมาณนี้ค่ะ ผมก็คิดว่าสงสัยจะเป็นในทีมงานเราหรือเปล่าผมก็เลยตอบไปว่าสวัสดีครับ ผมก็เลยส่งสคริปต์ ที่2ไป เขาก็ ยังเฉยๆผมก็เลยส่งสคริปต์ที่3ไปเลยครับ ก็คิดไว้แล้วละครับว่าเขาคงไม่ใช่ครับ ก็เลยลองส่งไปดู เขาก็ตอบกลับมาว่า เคยได้ยินค่ะแต่ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ค่ะ ผมก็ ว่าแล้วว่าคนเนี้ยเขาไม่ใช่หรอกครับผมก็เลยอยากจะดู จะถามเขาให้แน่ว่า มันใช่หรือเปล่าครับ ผมก็เลยเฉยๆแล้วก็ผ่านไปครับก็ไม่เสียเวลากับคนนี้ครับส่วนคนที่สองก็ตอบมาว่าเรื่องสุขภาพทั่วไปค่ะ ผมก็ยังไม่ได้ตอบอะไรครับกำลังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะตอบอะไรดีก็ไม่รีบร้อนครับ ทำใจเย็นๆครับเดี๋ยวเราว่างเมื่อไหร่ค่อยตอบครับ วันนี้ก็ขออนุญาตแชร์ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะเชฟอเล็กเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะ9วัน 9คนทุกวันเนี่ยโห บางวันพี่ยังทำได้ไม่ถึงเท่าน้องอเล็กเลยค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะ high dose ตลอดเลยนะคะ สงสัยว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่ง เราขอแค่5คนเท่านั้นใช่ไหมคะน้องหาไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเราจะได้เพชรเม็ดงามที่เราจะมาเจียระไนเขาให้เป็นเพชรที่แบบว่าวางบนหัวแหวนได้อย่างสวยงามค่ะน้องเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โทษนะคะตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะคืนไมค์ให้กับท่านด็อกเตอร์ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์พรกมลนะครับส่งหัวใจรัวๆให้กับอาจารย์ด้วยนะครับสุดยอด moderator นะครับก็ทำหน้าที่ จัดสรรเวลาให้กับเพื่อนๆได้แบ่งปันประสบการณ์ก็ล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์จริงๆนะครับแล้วเกิดขึ้น ในชั่วโมงนี้ด้วยนะครับไม่ใช่เกิดขึ้นเมื่อ 20 วันปีที่แล้วนะครับเหมือนกับการวิ่งแข่งเราก็ยังวิ่ง คือดูรายการสดนะครับไม่ใช่ดูรายการที่แข่งเมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยได้ทำ1ชั่วโมงส่งพลังได้เหมือนกันนะครับก็ สำหรับผมวันนี้นะครับ เป็น host ก็อยากจะให้ความรู้กับคนใหม่ๆนะก็ยินดีต้อนรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาในวันนี้นะครับก็ลองปรึกษาผู้ที่แนะนำเข้ามานะครับว่าเอ๊ะเราจะเก่งได้ยังไงเขาบอกว่าทักษะที่สำคัญที่สุดนะครับที่คนที่ทำธุรกิจเครือข่ายมักจะไปต่อไม่ได้ก็คือเรื่องของการเชิญหรือเรื่องของการ invite เนี่ยนะครับ ใน100คนเนี่ยมีสถิติว่ามีเพียง30คนที่เรียนรู้แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการเชิญจริงๆนะครับส่วนที่เหลืออีก70คนเนี่ยก็จะต้องกลับไปเป็นแค่ user หรือเป็นแค่ผู้ใช้สินค้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะทำธุรกิจนะครับเรียนรู้ที่จะใช้การเชิญหรือการเขียนสคริปต์เนี่ยให้ดีที่สุดเลยนะครับวันนี้หลายๆคนเนี่ยพอเห็นสคริปต์แล้วก็จับไปส่ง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 โดยที่ไม่เรียนรู้นะครับว่าในแต่ละขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับอยากให้เราได้เรียนรู้แล้วก็นะเอาให้ถึงแก่นจริงๆว่าไอ้ที่เราส่งอันนี้ไปเนี่ยเราต้องการวัตถุประสงค์อะไรจาก การถามนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยเราก็ทำถามไปคนก็เห็นแบบนี้มาเยอะแยะเลยก็ไม่รู้สึกแตกต่างนะครับก็อยากให้เราได้ผ่านขั้นตอนนี้เพื่อที่จะมีทักษะในขั้นตอนอื่นๆนะครับการติดตามผลหรือการปิดทำให้เขาซื้อเนี่ยมันเป็นทักษะอีกทักษะหนึ่งแต่เราต้องผ่านทักษะนี้ไปแล้วเท่านั้นนะครับ ก็เชื่อว่าเราจะเก่งขึ้นทุกๆวันนะครับใน เขาบอกว่าถ้าเราทำอะไรต่อเนื่องเนี่ยนะครับใน 17% นะครับ อย่างต่อเนื่องทุกๆวันนะครับเราจะเก่งกว่าเพื่อนเราถึง 90% นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำอะไรที่แตกต่างกับเพื่อนแน่นอนนะฮะเราเข้ามาทุกๆวัน 8 โมงเช้า ถึง 9 โมงนะครับแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็ผู้ที่ เข้ามาในห้องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับวันนี้ก็เป็น MD ของเราด้วยนะครับวันนี้มาร่วมประชุมนะครับเป็นผู้จัดประชุมให้กับชาวเพชรบุรีนะคุณนุ่มครับเรียนเชิญ <laughs> ทักทายแบ่งปันสะดวกไหมครับ
สะดวกค่ะ สะดวกค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง 19 ท่านที่อยู่ในห้องนี้นะคะนุ่มอยากขออนุญาตตั้งคำถามนะคะ ตั้งคำถามว่าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ100 กว่าวันท่านที่เข้ามาโปรแกรมตั้งแต่วันแรกนะคะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงพี่กุ้งตอบนะคะ อันนี้ต้องขออนุญาต ชื่นชมพี่กุ้งนะคะ เพราะว่า ก็รู้จักแล้วก็เจอพี่กุ้งแต่วันแรกนะคะ ก็เห็นต้องบอกว่าเห็นการเติบโตของท่านนะคะ แล้วก็เห็นความสนุกสนานนะคะ เห็นความตั้งใจนะคะ พี่กุ้งเป็นนักธุรกิจอิสระของ Life Vantage ที่ มี upline นะคะ มี upline แต่ไม่ได้ผูกตรงกับ upline เพราะสิ่งหนึ่งที่พี่กุ้งพูดคือ อันนี้เป็นธุรกิจของพี่กุ้งนะคะ MD เดี๋ยวพี่กุ้งค่อยๆทำไปนะคะ พี่กุ้งมีความสุขเพราะพี่กุ้ง ไม่สบายแล้วทานแล้วพี่กุ้งดีขึ้นนะคะนี่เป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะ แล้วก็มีอีกหลายท่านนะคะ อย่างอาจารย์พรกมลนะคะ นุ่มอยากเจอตัวจริงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราคงได้เจอกันตอนงานโปร3หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ พี่ต้นสุปรีชานะคะ ที่ได้แบ่งปันนะคะ ก็ต้องบอกว่ายังรอที่จะ เห็นพี่ต้นนะคะสำเร็จไปด้วยกันนะคะแล้วก็พี่จีเองนะคะ พี่จีเองนะคะ พี่จีมีความน่ารักนะคะ มีความเป็นอีสานพื้นบ้านเหมือนนุ่มเลยนะคะ แต่ว่ากำลังใจและสิ่งที่ท่านทำคือสุดยอดเลยนะคะ รวมถึงโค้ชอเล็กซ์นะคะ โค้ชอเล็กซ์เองนุ่มมีความหวังลึกๆอยู่ตลอดเวลาว่าโค้ชอเล็กซ์จะเป็นหนึ่งในคนที่ประสบความสำเร็จกับ Life Vantage นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าอีกหลายๆท่านนะคะ ที่นุ่ม อาจจะไม่ได้เอ่ยถึงนะคะ นุ่มอยากจะบอกว่า วันนี้สิ่งที่ทำเป็นยังไงบ้างคะ ได้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างนะ ไม่ต้องตอบนุ่มนะคะ ตอบตัวเองสนุกไหมคะ กับการที่ทำงานแล้วมีเพื่อนทำด้วยนะคะ สำหรับนุ่มเองนะคะ นุ่มมองว่านี่เป็นสิ่งที่พิเศษมากที่ เราไม่ได้เดินคนเดียวเรื่องนี้คือสิ่งที่สำคัญเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราทำงานคนเดียวหรือเราทำ Power Hour คนเดียวนะคะอาจจะไม่สนุกเหมือนอย่างที่พี่นีบอกนะคะพี่รอชมพี่นีอยู่นะคะไปขอนแก่นก็จะเจอพี่นีตลอดเลยนะคะต้องบอกว่าวันนี้พี่นีไปงานเลี้ยงรุ่นได้รายชื่อมาเป็นกระตักเลยนะคะเพื่อนร่วมรุ่นแล้วนุ่มเชื่ออย่างหนึ่งว่าที่ไปด้วยกันนะคนที่สาวและสวยที่สุดนะคะและกำลังจะเป็นคนที่รวยที่สุดด้วยนะคะคือพี่นีในกลุ่มเพื่อนเลี้ยงรุ่นด้วยนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะว่า Power Hour เป็นชั่วโมงทรงพลังแล้วก็ เป็นการแบ่งปันความรู้สึกแบ่งปันพลังให้กันที่จะทำงานเราไม่ได้ทำงานคนเดียวแต่เรามีเพื่อนร่วมทีมที่จะทำงานด้วยกันเพราะเราคือ Life Vantage ที่จะทำทุกวันทำประจำทำซ้ำๆอย่างที่ท่านดร.ซันนี่บอกแล้วเราจะประสบความสำเร็จเพราะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะแล้วเราจะเดินไปด้วยกันนะคะขออนุญาตฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณ MD ของเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสุดยอดเลยนะท่าน ไม่ได้ต้องมานั่งทำ ITT แบบเดียวกับเรานะท่านเป็น Backup Support ที่ดีกับเราแต่ก็มาให้กำลังใจเราด้วยนะสุดยอดผู้นำนะครับขอบคุณ มากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้เราขอปิดการประชุมเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ